ก้อนไทรอยด์ก็ต้องมาดูว่ามันเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อดี ถ้าเกิดว่ามันเป็นอ่าทีนี้เราจะแยกยังไงอ่าโดยส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งตรวจร่างกายดูก่อน
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อร้ายอะค่ะบางทีมันจะลามไปอวัยวะข้างเคียง
ครับ
อย่างเช่น เส้นเสียง
อื
ตัวตัวเส้นประสาทที่มาเลี้ยงเลี้ยงตัวเส้นเสียงอะค่ะ
ม
ก็จะทำให้มีอาการเสียงแหบ
ครับ
อืม
ตรวจร่างกายก็อาจจะเจอเส้นเสียงอัมพาตอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าอันนี้ลักษณะที่คล้ายมะเร็งนะ
ครับ
ครับ
อาจจะเจอเส้นเสียงอัมพาตก้อนโตเร็ว ก้อนใหญ่ มีต่อมน้ำเหลืองเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมาดูว่าเหมือนมะเร็งไหม
อืม
แล้วก็อาจจะมีการวินิจฉัยอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นการเจาะชิ้นเนื้อ ถ้าเกิดว่าเราใช้เข็มเล็กๆอะค่ะ
ครับ
เจาะแล้วก็ sample ชิ้นเนื้อมาดู
อืม
คุณหมอเขาก็จะอ่านได้ว่า เอ๊ะมันมันเหมือนไหม
มันมีมากน้อยแค่ไหน
มันสงสัยมะเร็งไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่าจะมีวิธีอื่นๆ อย่างเช่น ตรวจอัลตราซาวด์หรือว่ามีอีกหลาย ๆ วิธีเลยที่จะดูว่ามันใช่มะเร็งเปล่า
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เนี่ยการรักษาง่าย
ครับ
ครับ
ก็อาจจะดูอาการไปก็ได้ บางคนก็อาจจะใช้วิธีการกินยา
อืม
ยกเว้นแต่ว่าคนที่มันโตมากๆ แล้วมัน